ครับ วงจรวันนี้นะครับก็วงจรกลับทางหมุน มอเตอร์3เฟสโดยไม่ต้องหยุด นะครับ โดยไม่ต้องหยุด ครับเดี๋ยวรูปวงจรนะครับ ครับอันนี้เป็น วงจรที่จะทำวันนี้นะครับ ด้านขวาเป็นวงจร control นะครับด้านซ้ายเป็นวงจรกำลัง นะครับเดี๋ยวเราจะทำวงจรนี้นะครับโอเคครับมาเริ่มกันเลยครับ เปิดไฟใหม่นะครับเปิดไฟใหม่ อันดับแรกนะครับเราจะทำวงจร control ก่อน นะครับจะทำวงจร control ก่อน ครับ L1 ครับ นิวตันครับ นะครับ ต่อไปครับ F2 นะครับ F2 ก็คือฟิวส์นะครับฟิวส์สำหรับวงจร control นะครับเมนูด้านล่างนะไว้อยู่ทางด้านขวา ด้านขวานะครับนี่ครับตัวนี้ครับ นะครับ นี่ครับ ฟิววงจร control นะครับฟิววงจร control นะครับตอนนี้มันเป็น F1 อยู่นะครับแต่ ในโค้ดของวงจร control เนี่ยมันจะเป็น F2 นะครับเราก็ ไปทำการแก้ไขนะครับที่รูปประแจ นะครับแล้วก็เลื่อน ครับเลื่อนให้เป็น F2 นะครับแล้วกดพื้นที่ว่าง ก็จะเสร็จเรียบร้อยนะครับได้ตรงตามเงื่อนไข นะครับ จากวงจรนะครับตัวต่อไปเป็น F3 นะครับก็เลื่อนเมนูด้านล่างนะครับเลื่อนเมนูด้านล่าง ตัวนี้ครับ ตัวนี้นะครับ ครับสำหรับตัวนี้นะครับจะเห็นได้ว่าตอนนี้ โค้ดยังไม่ตรง โค้ดยังไม่ตรงเราก็ คลิกที่ตัวมันนะครับแล้วก็ไปแก้ไขที่ประแจ นะครับ ไปกดเลือกที่แท็ก ครับแล้วก็เลื่อน ตัวอักษรให้เป็น F นะครับมาที่ number ครับ แล้วก็กด F3 กด F3 นะครับเราก็จะได้ F3 นะครับ โอเคครับ ตัวต่อไปนะครับตัวต่อไปก็จะเป็น Switch NC ครับ Switch NC นะครับตัวนี้ครับ Push button NC นะครับในวงจรให้เป็น F1 นะครับกดเลือกมาครับ Push button NC Push button NC ครับ ถัดไปครับ Push button NO นะครับก็ตัวนี้ครับด้านล่าง ครับสัญลักษณ์นะครับ Push button NO นะครับเป็น S2 นะครับเป็น S2 โอเคครับS2 นะครับ S2 เนี่ย เราจะใช้หน้าสัมผัส มีทั้ง NO และ NC ในตัวเดียวกันนะครับเพราะฉะนั้น S2 ตัวนี้ต้องเปลี่ยน เปลี่ยนมาใช้ หน้าสัมผัส แบบนี้นะครับอันนี้เป็น S2 นะครับแล้วก็อีกตัวหนึ่งนะครับเป็น S3 นะครับเราต้องใช้ สัญลักษณ์ แบบนี้นะครับมี 1 NO 1 NC ครับในตัวเดียวกัน ครับหลังจากนั้น K2 นะครับเราก็ ตอนนี้มันยังเป็น K1 อยู่นะครับเราก็ไปกดแก้ไข นะครับ number ให้เป็น K2 นะครับให้เป็น K2 ซะ ท้ายของลายนี้ก็ คอย ก็ไป KM1 ครับ ในแถวที่1นะครับในแถวที่1นะครับต่อไปก็เราก็จะ เดินวงจรแถวที่1นะครับก็จะไล่ต่อวงจรนะครับ จากลาย นะครับมา fill มา overload จาก overload มา S1 นะครับจาก S1 นะครับไปเข้า สภาวะ NO ของ S2 นะครับแล้วก็ออกจาก S2 มาเข้าสภาวะ NC ของ S3 นะครับจาก S3 ออก เข้า contact ช่วย NC ของ K2 ออกจาก contact ช่วย K2 มาเข้า A1 จาก A1 ครบวงจร ที่ neutral วงจรลายที่1ก็จะประมาณแบบนี้นะครับ ลายที่1ก็จะประมาณแบบนี้ ต่อไป เราจะลองเพลย์ให้ดูก่อน นะครับไฟจะ จ่ายให้กับ contact นะครับไฟจะจ่ายให้กับ contact นะครับแต่ไม่ล็อก นะครับแต่ไม่ล็อก นะครับไฟจะจ่ายให้กับ contact แต่ไม่ล็อก นะครับ เน็ตไม่ค่อยดีนะครับเน็ตไม่ค่อยดีวันนี้เน็ตที่วิไลเน็ตไม่ค่อยดี ครับ สุทวีทันไหมครับสุทวี
ทันครับทัน
ภาพมันอื้อไหมครับหรือว่าภาพมันได้อยู่
ภาพปกติครับแต่เสียงอาจารย์มันขาดขาดหายหายเฉยๆครับ
อ๋อโอเคเพราะว่าเน็ตไม่ค่อยดี ครับเน็ตไม่ค่อยดีนะ เดี๋ยวอาจารย์เข้าใหม่ สักครู่นะครับ หลุดเฉยเลย โอเคครับได้ยินไหมครับ
ได้ยินครับ
โอเคครับโอเคครับงั้นอาจารย์ต่อนะครับอันนี้ลายแถวแรก นะครับ เมื่ออาจารย์
มันเข้าตรงไหนนะคุณโยง YouTube ไม่มีโฆษณา
เพเนี่ย นะครับเมื่อกด
ต้องตั้งอะไรนะ
S2
ไม่มีโฆษณา
นะครับ KM1 ก็จะทำงานนะครับแต่ว่าไม่ล็อกตำแหน่ง
ลืมแล้ว
ครับต่อไปเราจะทำล็อกตำแหน่ง
มันโหลด แอปอะไรมาสักตัวไม่รู้อ่ะ
นะครับ
เหรอ
เพื่อไม่ให้ตัดโฆษณาใช่แต่เดี๋ยวนี้ไม่แน่ใจว่าทำได้หรือเปล่า
ล็อกตำแหน่งทำได้โดย
ไม่เป็นไร
จะให้ซื้อ
เลือก Contact
จ่ายเงิน
NO เลือก Contact NO ตัวนี้ นะครับ Contact NO นะครับ เลือกขึ้นมาครับ นะครับแล้วก็เป็น K1 อยู่แล้วนะครับแล้วก็ต่อ สายวงจร ได้เลย นะครับพอต่อเสร็จ นะครับ เทส S2 ปุ๊บ โอเคKM ต้องเป็น KM นะครับตัวนี้ก็แก้ไขจาก K1 เป็น KM นะครับก็ไปที่แท็ก เลื่อนเป็น KM นะครับก็เสร็จ ครับทดลองอีกเที่ยวหนึ่ง กดปุ๊บ นะครับวงจรก็จะล็อก นะครับแม้เราปล่อย S2 แล้ว ครับกด S1 ก็จะ stop นะครับโอเควงจรถูก นะครับเพิ่มลายต่อไป ครับเพิ่มลายต่อไป โอเคครับลายต่อไปเนี่ยจ่ายไฟ
มันเป็น Zoom Cloud เลยเนี่ยเป็น Zoom Cloud เลยคุณโยกไม่เข้าใจ
เข้า
เป็น Zoom Cloud
ไฟเข้า
ข่าว
Zoom Cloud เลย
S3 นะครับ S3
เดี๋ยวต้องหาโหลดทาง
นะโอเค
มันเป็น cloud หมดเลย
นี่ครับทำจากจุดนี้
มีปัญหาครับ
นะครับ จุดนี้ก็ได้นะครับ
ที่บ้านอยู่เนี่ย
เข้า
โหลดแล้วใช้ไม่ได้เลยโทรถามก็ไปใช้ได้ไหม
โหลดอะไรไม่ได้
ไอ้ซูมเลย พอไปค้าปั๊บพอใส่อีเมลหายไปไม่ได้เลยไง
นะ
ก็เลยต้องดูเป็นซูมตัวไหน เยอะเกิน
เนี่ยสุ่มข่าวไปเลย
เดี๋ยวนะครับเดี๋ยวนะครับ
ลบไปแล้ว ไม่ทีนี้จะดาวน์โหลดได้เนี่ยอย่างมันเป็นตัวนี้ ซูมเหมือนจะเป็นตัวนี้เท่าไหร่
ครับต่อมาเข้า S
พอซูม Center ก็ออกมาเป็นตัวเดียวกัน
เส้นนี้นะครับเส้นนี้นะครับ
ก็เลยไม่รู้จะยังไง
เส้นนี้นะ
ก็ได้ตัวนี้แหละ
ครับเส้นนี้นะครับ
มันมีแค่ตัวเดียว
เข้าแล้วที่
ไม่ว่า
S3 นะครับ
นวด
ออกจาก S3 ไปเข้า NC ของ S2 นะครับจุดนี้
มันไม่เป็นแอปแบบเมื่อก่อนเนี่ยเมื่อก่อนมันอันนั้นมันโผล่แอปได้เลย
เส้นนี้นะครับ เส้นมันอาจจะยุ่งนิดนึง นะครับว่า นะครับเส้นอาจจะยุ่งนิดนึงถ้าเราดูในนี้แต่ถ้าเราดูไล่ตามวงจรเราจะเข้าใจ นะครับ เมื่อออกจาก S2 นะครับ
ซูมตัวไหน
ออกจาก S2 ก็คอย K2 อีกตัวหนึ่ง คอนแทคช่วยนะครับ แก้ให้เป็น K2 นะครับ ออกจาก S2 นะครับก็มาเข้า เส้นนี้ ครับเส้นนี้นะครับเส้นมันอาจจะยุ่งนิดนึงนะครับมาเข้า K2 จาก K2 นะครับออกมาก็จะไปเข้าคอย นะครับเป็น KM2 นะครับ KM2 จาก KM2 ก็ครบวงจรที่ นิวตัน นะครับครบวงจรที่นิวตัน ครับแล้วก็ คอนแทคช่วยอีกหนึ่งชุดนะครับของ K2 ชุดนี้นะครับ แก้ให้เป็น K2 แก้ให้เป็น K2 นะครับแล้วก็จ้ำระหว่าง S2 S3 ครับ S4 จุดนี้ บางทีเส้น มันอาจจะงง เส้นมันอาจจะงงเราต้องไล่ดีๆได้ทีละจุด นะครับต่อไปก็ไฟหลอดไฟ นะครับหลอดไฟ H1 อีกหลอดก็ H2 นะครับสำหรับหลอดไฟก็จ้ำ วิ่งแบบนี้ได้เลย โอเคก็เสร็จนะครับเดี๋ยวตรวจสอบวงจรดิว่าทำงานได้ไหม นะครับกด S2 เห็นไหมครับ ติด นะครับกด S3 ได้เลยมันก็จะกลับทางเลยนะครับถึงจะถูกนะครับ อันนี้ยังไม่ล็อก นะครับแสดงว่าการล็อกตำแหน่ง ยังผิดอยู่ นะครับยังไม่ล็อกไปแก้ไขการล็อกตำแหน่ง K2 K2 ตัวนี้ delete เส้นนี้ทิ้งก่อนนะครับ ลองแก้ไขใหม่ ทดลองอีกเที่ยวหนึ่ง นะครับ K3 ที่มีปัญหาเมื่อสักครู่นี้K2 ผ่านแต่ K3 อ๋อ โอเค ต้องเป็น KM นะครับ ต้องเป็น KM โอเคครับลองใหม่ ได้แล้วครับ ต้องเป็น KM นะครับต้องเป็น KM นะครับงานก็จะออกมาประมาณแบบนี้ ครับงานก็จะออกมาประมาณแบบนี้นะครับเดี๋ยวให้เราลอง ทดลองไล่นะครับเส้นที่จะงงเนี่ยก็คือ หน้าสัมผัส S2 S3 นะครับที่ใช้2ชุดเนี่ยมันจะงง นะครับเดี๋ยวไล่ทีละชุดก่อนโอเค